ชีวิตคืออะไรกัน ฉันคิดว่า เป็นความบ้าของธรรมชาติประหลาดขัน ปรุงแต่งธาตุแห่งกายใจไหลเป็นควัน เป็นธาตุความอร่อยชั้นสัญชาตญาณ ชีวิตมีทำไมกัน ฉันเห็นว่า เพื่อความบ้าถึงที่สุดสิ้นสังสาร สงบกายใจเย็นเป็นนิพพาน อวสานแห่งความไหลไม่มีควัน ชีวิตทำอย่างไรกัน ฉันถือว่า ต้องหยุดบ้าในอร่อยคอยผ่อนผัน ตามองค์มรรคแปดประการประสานกัน ทุกคืนวันให้ถูกต้องครองสัมมา ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่เปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ <coughs> วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 แรม 9 ค่ำเดือน 2 เสาร์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนี่ โดยทั่วไปเราจะมีบรรยากาศของความเมตตา หรือว่าเดือนแห่งความรักความปรารถนาดีต่อกัน เดือนกุมภาพันธ์ <coughs> นี่ต้นเดือน รายการธรรมะวันนี้ก็จะได้นำเรื่องราวของความรักที่สมหวังบ้างผิดหวังบ้าง ประสบสุขบ้าง ประสบทุกข์บ้าง ถูกครรลองคลองธรรมบ้าง ผิดจริยธรรม หรือว่าประเพณีของแต่ละยุคสมัยบ้าง เป็นอย่างไร ท่านผู้ฟังลองมารับฟังเรื่องนี้ดู พระพุทธเจ้าได้นำเรื่องของนางกุณฑลเกสีมากล่าวว่าในครั้งนั้นเนี่ยมีธิดาของเศรษฐีคนหนึ่งอยู่ในกรุงราชคฤห์ เมื่ออายุช่วงวัยรุ่นนะอายุประมาณ 16 ปี มีรูปร่างสวยสดงดงาม น่าดูน่าชม ก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้ชายหรือบุรุษทั้งหลาย ในเวลานั้นนี่มารดาบิดาของนางก็ ให้อยู่แต่ในบ้านให้อยู่แต่ในห้อง ห่วงลูกสาว <laughs> ให้อยู่บนปราสาทชั้น7แล้วก็มี นางทาสี หรือหญิงรับใช้คนหนึ่ง เป็นผู้บำรุงบำเรอดูแล คอยปฏิบัติพัดวี แต่เหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นก็มีอยู่ว่า ตำรวจเนี่ย ปัจจุบันเรียกตำรวจในครั้งพุทธกาลนี่เขาเรียกว่าราชบุรุษ <laughs> ราชบุรุษนี่จับโจรคนหนึ่ง ซึ่งกระทำความผิดโดยการ ตัดช่องย่องเบาหรือลักขโมย จับมัดมือไพล่หลัง ในระหว่างทางก็ โบยเฆี่ยนด้วยหวาย เฆี่ยนทีละ4เส้น <laughs> ทีเดียว4เส้นเลยไม่เสียเที่ยวในการหวด <laughs> แล้วก็นำไปสู่ ลานประหาร ธิดาเศรษฐีก็ได้ยินเสียงของ คนโห่ร้อง เสียงระเบงเซ็งแซ่ว่านี่อะไรกัน นั่นเสียงอะไรนั่นอ๋อเขาจับโจรได้มา ธิดาเศรษฐีก็เลย มามองดูจากหน้าต่างชั้นบนของปราสาท เมื่อเห็นโจรนั้นแล้วก็ มีจิตคิดปฏิพัทธ์ ปรารถนา อยากจะ ได้มาเป็นสามี คือชอบในความหล่อ โจรอาจจะมีความคมเข้ม เนี่ยผู้ชายที่มีความหล่อคมเข้มนี่มันมีเสน่ห์ อย่างวันก่อนท่านผู้ฟัง เดวิดเบ็คแฮม <laughs> ไม่ทราบท่านผู้ฟัง รุ่นปู่ตายายายจะรู้จักหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อประมาณสัก20 กว่าปีที่แล้วนี่ดังมากแต่นี่ เมื่อวันก่อนไม่กี่วันนี่เขามาประเทศไทย มาเที่ยวที่ประเทศไทยก็ มีคนไป แห่ต้อนรับยังจำได้ แต่มาเห็นในข่าวก็ หน้าตายังหล่อเหลาคมคายอยู่ เดวิดเบ็คแฮม <laughs> สมมติว่าโจรที่ว่านี้หน้าตาเหมือนเดวิดเบ็คแฮมแล้วกัน <laughs> แม่ของ ธิดาก็ถามว่า เธอเป็นอะไรเนี่ยทำไมถึง ไม่กินข้าว ธิดาเศรษฐีก็บอกว่า โจรคนนั้นเป็นใครอ่ะที่เขาจับไป ที่โดนจับไป นะ แล้วหนูหรือฉันเนี่ยหนูเนี่ยอยาก หลงรักโจรคนนั้นพูดกับแม่ตรงๆนี้ ถ้าไม่ได้ผู้ชายคนนั้นเนี่ย หนูคงต้องตายแน่ว่ะ ในสมัยก่อนก็เรียกความรักปักอก หรือว่ากามเทพแผลงศรเข้าที่อกจังๆแม่ก็เตือนลูกสาวว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะลูก เรานี่มีฐานะ พ่อแม่มีหน้ามีตาในสังคม คนที่จะมาเป็นเขยของบ้านนี้ หรือว่าจะมาเป็นคู่ครองกับลูกนี่ ควรจะมีฐานะ หรือว่าเลือกคนที่เหมาะสมคู่ควรกันหน่อย เรามี เรียกว่า ความ นับถือของคนในสังคมอยู่เยอะ โดยวรรณะโดยชาติตระกูล และว่าทรัพย์สมบัติของเราก็มีมาก ธิดาเศรษฐี ก็พูดกับแม่ว่า หนูไม่ชอบผู้ชายคนอื่นไม่มีผู้ชายคนไหนที่หนูเคยชอบมาก่อน แต่ถ้าไม่ได้ผู้ชายคนนั้นเนี่ย หนูต้องตาย ยืนยันเป็นครั้งที่สอง แม่เมื่อเห็นว่าลูกสาวนี่ ไม่ยอมเปลี่ยนใจ ก็เลยไปบอกแก่ เศรษฐีผู้เป็นบิดา บิดาก็มาพูด ว่า ขอให้ ตัดใจเธอลูก เรามันต่างฐานะกันไม่คู่ควรกัน แต่ว่านางก็ไม่ยินยอม อ้อนวอนแล้วอ้อนวอนเล่าลูกสาวก็ไม่ยอม พ่อก็เลย โอนอ่อนผ่อนตามความต้องการของลูก เลย เอาทรัพย์เนี่ย 1,000 ให้กับตำรวจ แล้วก็ไป ไถ่ตัวโจรนั้นมา ที่ตำรวจ ทุจริตในหน้าที่หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าสมัยก่อน เขาอาจจะมีการไถ่ตัวกันได้มั้ง เนี่ยปัจจุบันเหมือนกับว่า ญาติโยมทำผิดกฎหมายบางข้อบางมาตราใช่ไหม เสียค่าปรับแล้วก็พ้นก็ไม่ลงโทษ บางมาตรา ก็ทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้า เสียค่าปรับก็ไม่มีความผิด สมมติว่า เงินซื้อได้แล้วกันนะ ก็เศรษฐีก็ไปไถ่ตัวของโจรมา ทีนี้ เมื่อโจรมาที่บ้านเลยเนี่ย นางก็ ธิดาเศรษฐีก็ยินดี นะแล้วก็ให้โจรอาบน้ำแต่งตัวประดับประดา ให้รับประทานอาหารอย่างดีทีเดียว แต่ว่า โจรเนี่ยเขาเรียกว่า สันดอนขุดง่ายสันดานขุดยาก คือมันแก้ไม่ได้นะ คนที่เคย ทำความผิดความไม่ดีความชั่วจน ติดตัวติดใจแล้วเนี่ยจะปรับเปลี่ยนมันยาก นะ สันดานนี่ ก็เรียกว่ายากกว่าสิ่งไหน สันดอนนี่อาจสึกกร่อน หรือใช้อุปกรณ์ต่างๆถากไถให้กร่อนลงได้ แต่สันดานนั้นอย่างรากลึก ก็อยู่ไม่กี่วันเอง เพียง 2-3 วัน โจรคิดขึ้นมาทันทีว่า เราน่าจะฆ่า หญิงสาวคนนี้ นะ แล้วก็ เอาทรัพย์สมบัติของนาง นะ ทีนี้ เจ้าโจรคนนี้ก็แสดงอาการเหมือนไม่พอใจธิดาเศรษฐี พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย ภาษาใต้ว่า กินกุนรุ่นนอนกุนแรง ถามไม่แหลง ไปไหนไม่บอก <laughs> ทำบึ้งตึงใส่ ธิดาเศรษฐีก็เลยถามว่า พี่เป็นอะไร ทำไมถึงไม่พูด ไม่พอใจอะไรฉันหรือเปล่า โกรธอะไรฉัน โจรก็บอกว่าไม่ได้โกรธ ธิดาเศรษฐีก็ถามว่า อ้าว ถ้าไม่ได้โกรธแล้วท่านเป็นอะไร ท่านถึงมี กิริยาท่าทางเปลี่ยนไป โจรก็เลยบอกว่า นี่นาง วันที่ฉันถูกจับนะ ฉันก็ได้ อธิษฐานบนบานไว้กับเทวดา ที่สิงสถิตอยู่ที่ภูเขา ที่เขาเรียกว่าเขาทิ้งโจรนะ แล้วทีนี้ฉันก็ เหมือนกับว่าติดสินบน ฉัน บนไว้ว่าจะทำพลีกรรม ต่อเทพยดาที่นั่น เนี่ยท่านผู้ฟัง ความเชื่อของคนปักษ์ใต้เราก็เช่นกันนะ ถ้าเกิดเราไปบนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้ เมื่อได้รับผลตามที่เราปรารถนาแล้ว เราไม่ไปแก้ ตามที่เราบนบานเอาไว้ ภาษาไทยว่ามันติดเบลย <laughs> เบลยปาก หรือว่าติดสินบนอยู่ มีบางคนก็ บนหนังตะลุงบ้าง บนมโนราบ้าง บนบวชบ้าง หรือว่าบนที่จะ ทำถวายสังฆทานบ้าง อะไรอย่างเนี้ย ถ้าไม่ได้แก้ก็รู้สึกไม่สบายใจ หรือพอเกิดเรื่องราวเคราะห์หามยามร้ายขึ้นมาก็ คนก็ทักว่า นั่นเลย บนเหรอไม่แก้บน <laughs> นี่โจรก็เลยเอาอุบายนี้มาบอกภรรยาสาว ผู้เป็นธิดาของเศรษฐี ธิดาเศรษฐีจึงกล่าวว่า พี่อย่าคิดมากเลย เรื่องของพลีกรรมนี่ทำได้ ขอให้ท่านบอกว่าท่านต้องการอะไร โจรก็เลยบอกว่าต้องการข้าวมธุปายาส ข้าวมธุปายาสคือข้าวที่ หุงด้วยน้ำนม ใส่ พวก ธัญพืช หรืออาหารต่างๆ หลายชนิด มีข้าวตอกดอกไม้ รวมๆ แล้วก็เป็นของห้าอย่าง ธิดาเศรษฐีก็ว่า ได้ เดี๋ยวดิฉันจะจัดแจงให้ แล้วก็ทำ เตรียมของพร้อมทุกอย่าง แล้วก็เลยชวนกันไปที่ ภูเขา โจรก็กล่าวว่า นี่เธอ บอกญาติของเธอให้กลับไปก่อนนะ บอกญาติของเธอให้กลับไป เพราะว่าเราจะได้ เดินไปอย่างตามลำพังสองคน เราจะได้ชมนกชมไม้ด้วย ออกอุบายอย่างนั้น เราจะได้หยอกล้อบ้างอะไรบ้างนะ เดินสบายๆ ธิดาเศรษฐีก็ทำตามที่โจรบอก สั่งให้คนรับใช้ และก็ญาติกลับไปก่อน แล้วก็ถือสัมภาระภาชนะเครื่องพลีกรรมไปสองคน ซึ่งภูเขาทิ้งโจรเนี่ย คนโดยทั่วไปเวลานำโจรมาฆ่ามาทิ้งเนี่ยก็จะขึ้นทางด้านข้างๆของภูเขา ซึ่งเป็นที่โกรกชัน พอขึ้นไปถึงยอดภูเขาก็ผลักโจรให้ลงมาข้างล่างนะเหมือนตกเหว ร่างของคนที่โดนผลักมาจากข้างบนก็กระทบหินผาก้อนหิน ก็เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยน่ากลัวมาก พอสองคนนี้ขึ้นไปถึง โจรกับ ภรรยาธิดาเศรษฐีเนี่ยขึ้นไปถึง ธิดาเศรษฐีเลยกล่าวว่าเนี่ยมาถึงแล้วสถานที่ที่ คนเขาเชื่อว่ามีเทพาอารักษ์หรือว่าเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ เราก็ทำพิธีเลยดีกว่า ทีนี้ โจรนั้น นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง พอนิ่งไม่พูดอะไรธิดาเศรษฐีก็ถามว่าทำไมท่านถึงนิ่งไปล่ะ ทำไมไม่ทำพิธีล่ะ โจรก็เลยเฉลยความจริงออกมา ความคิดร้ายที่อยู่ในจิตใจก็บอกจริงๆแล้ว ฉันไม่ได้ต้องการทำพลีกรรมอะไรหรอกไม่ได้แก้บนอะไรหรอก แต่ฉันนี่ต้องการล่อลวงเธอมาเพื่อจะฆ่า ธิดาเศรษฐีจึงถามทันทีว่าอ้าว พี่จะฆ่าฉันทำไมอ่ะ พี่ฆ่าฉันเพื่ออะไร โจรบอกว่าฉันต้องการฆ่าหล่อนเสียแล้วก็ชิงเอาเครื่องประดับแล้วหนีไป ธิดาเศรษฐีเนี่ยเป็นคนที่ ไปวัดไปวาฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่บ้าง เมื่อถูกมรณภัยหรือความตายเข้ามาคุกคามเช่นนี้ นางก็เลยกล่าวว่า นี่พี่ คนที่เป็นสามีภรรยากันนะ ทรัพย์สินเงินทองข้าวของต่างๆของพี่ก็เหมือนของฉันของฉันก็เหมือนของพี่ทุกๆอย่างเราก็ใช้ร่วมกันได้ หรือว่าพี่อยากได้อะไรก็เอาไป ดิฉันไม่หวงอยู่แล้วว่างั้น นางก็เลยบอกว่า อย่าคิดทำร้ายหรือว่าอย่าฆ่ากันเลยนะอยากได้อะไรก็เอา ทีนี้ นางบอกว่า ถ้าพี่ฆ่าฉันตายแล้วพี่จะได้ประโยชน์อะไร สู้พี่เอาเครื่องประดับแล้วไปนี่ไม่ดีกว่าเลย ให้พี่คิดว่า ฉันเนี่ยตายไปแล้วอย่างนั้นดีกว่า หรือถ้าพี่ไม่ฆ่าฉันหรือไม่ทำอย่างนั้นนี่ ให้เอาฉันเป็นทาสรับใช้ก็ได้ โจรเมื่อฟังแล้วก็ บอกว่า ไม่ไม่ไม่ฉันปล่อยเธอไปไม่ได้ ถ้าฉันปล่อยเธอไปเนี่ยเธอก็ต้องไปบอกพ่อแม่ ว่าฉัน ทำร้ายชิงทรัพย์เธอเขาก็จะ มาตาม หรือว่ามา ให้ตำรวจเจ้าหน้าที่เขามาจับฉันอีก นะ เธอไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องอ้อนวอนไม่ต้องคร่ำครวญ รีบถอดเครื่องประดับ ใส่ห่อแล้วส่งมาให้ฉัน ในขณะนั้นธิดาเศรษฐีก็คิดอยู่ว่าจะต้องหาจังหวะ ที่จะผลักโจรนี้ให้ตกเขาให้ตาย เนี่ย นางคิดใช้ปัญญาคิด และคิดว่าโอ้ ไอ้ชื่อว่าปัญญานี่ ทุกคนมีนะ แล้วปัญญานี้ไม่ได้มีไว้เพื่อเอามากิน ไม่ได้เอามาเพื่อแกง ไม่ได้เอามาเพื่อทำกับข้าว แต่ปัญญานี้เอามาเพื่อใช้ประโยชน์ในการคิดพิจารณา เราจะต้องทำสิ่งที่ควรทำแล้วบัดนี้ ทีนี้ ปฏิภาณไหวพริบของสตรีหรือผู้หญิงนี่ มีอยู่ทุกคนนะ ใช้ในทางดีก็ได้ท่านผู้ฟัง ใช้ในทางร้ายก็ได้ แต่ใช้ในทางร้ายก็เรียกว่ามารยาร้อยเล่มเกวียน แต่ถ้าใช้ในทางดีก็บอกว่าสตรีก็สามารถเป็นผู้นำได้ สตรีก็มี สติปัญญาในการคิด อุบายต่างๆได้ให้เป็นประโยชน์ ธิดาเศรษฐีจึงพูดกับโจรว่า นี่ท่าน ในคราวที่ท่านโดนจับมาเนี่ย ดิฉันก็บอกกับพ่อแม่ว่า ให้เอาทรัพย์1,000ไปไถ่ตัวท่านมาเพื่อมาอยู่ในบ้านด้วยกัน เพราะดิฉันรักท่านดิฉันพอใจท่าน เอาละในเมื่อความดีที่เราเคยอยู่ร่วมกันมา เดี๋ยวดิฉันก็ต้อง จากท่านไปแล้ว หมายถึงว่าถ้าดิฉันต้องตายฉันขอไหว้ เพื่อลาท่านในฐานะที่เป็นสามีเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม โจรนั้นก็ไม่ทันคิดอะไร เจอคำอ้อนวอนของ อดีตภรรยาหรือธิดาเศรษฐีกล่าว ก็บอกว่าได้ อ้าวจะทำยังไง จะไหว้ตรงไหนไหว้เอาบอกมาให้ยืนตรงไหน นางก็บอกว่าการไหว้ตามธรรมเนียมความเชื่อประเพณีของเรานี่ ต้องทำประทักษิณ3 ครั้ง ประทักษิณคือธรรมเนียมของคนอินเดียท่านก่อน ประทักษิณคือการเวียนขวาวนขวา3 ครั้ง นะ แล้วนางก็ให้โจรนั้นไปยืนอยู่ที่ ริมเหว นะ บอกว่า นี่พี่เป็นการเห็นท่านเป็นครั้งสุดท้ายของดิฉันแล้วนะ ดิฉันก็ขอขมาลาโทษแล้วกัน <coughs> นะ เดินวน3 ครั้งเสร็จก็เข้ามาสวมกอดจากข้างหลัง ข้าง <coughs> จากนั้นก็ เอามือข้างหนึ่งนี่ จับคอโจรเอาไว้ นะจับคอโจร แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งจับตรงรักแร้หรือที่แขน ใช้กำลังที่มีทั้งหมดผลักโจร ตกเหว โดย ไม่ต้องบรรยายมากทั้งหมดโจรนั้นก็ร่างไปกระทบกับ ท้องเขามี ก้อนหินอยู่ข้างล่างแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเสียชีวิต นี่ เรื่องนี้ ก็คือ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้เหมือนกันว่า ผู้หญิงก็ <coughs> มีสติปัญญา เทวดาผู้สิงสถิตที่ยอดภูเขาทิ้งโจรเห็นการกระทำของหญิงนั้นแทนที่จะโกรธเคืองหรือไม่พอใจกลับให้คำสาธุการ ว่าดีแล้วนะ บุรุษจะเป็นบัณฑิตในที่ทุกสถานก็หาไม่ แม้สตรีผู้มีปัญญา เห็นประจักษ์หรือมีปัญญาก็เป็นบัณฑิตได้ ต่อมาธิดาเศรษฐีนั้นคิดว่าเรานี่ทำบาปทำกรรมแล้ว นะ ผลัก สามีซึ่งเป็นอดีตของโจรนี่ให้เสียชีวิต ถ้าเรากลับบ้านตอนนี้ พ่อแม่ต้องถามว่าสามีของเธอไปไหน หากเราตอบไปตามจริงหรือตอบไปตรงๆว่าดิฉันฆ่าสามีเสียแล้ว อาจจะต้องโดนพ่อแม่ดุด่าว่ากล่าวแน่นอน ว่านางลูกคนหัวดื้อ บอกแล้วว่าอย่า ไปเอาโจรมาทำผัว เนี่ยวันก่อนนี่ ไปเอาทรัพย์มาไถ่ตัวโจรมาเป็นสามี บัดนี้มาฆ่าเขาทิ้งเลย นี่นางคิดอย่างนั้นนะ <laughs> เนี่ยคิดแล้วก็เลยไม่อยากกลับบ้าน จากนั้นนางก็ทิ้งเครื่องประดับไว้ที่นั่นแหละเนี่ยก็คือเสียใจด้วยแล้วก็หมดอาลัยตายอยากในชีวิตด้วย แต่ไม่ถึงกับเสียสตินะ ไม่เหมือน เรื่องราวของนางปตาจารา ที่สามีลูกเสียชีวิต โดน น้ำพัดโดนเหยี่ยวโฉบเฉี่ยวไปกิน เนี่ย อันนั้นถึงกับความเป็นบ้า ไฟไหม้บ้านด้วย แต่นี่นางกุณฑลเกสีไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็มีความเสียใจอยู่ไม่น้อย เดินไปตาม ป่าเขาลำเนาไพรเรื่อย ไปพบกับอาสมของปริพาชกแห่งหนึ่ง เข้าไปแล้วก็ ขออยู่ด้วย นะ ขอเป็นนักบวชประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในป่าด้วย ปริพาชกก็ให้นางบวช พอบวชแล้ว ธิดาเศรษฐี นักบวชผู้หญิงก็เรียกว่าปริพาชิกา ถ้าผู้ชายเรียกว่าปริพาชก ธิดาเศรษฐีนั้นพอบวชแล้วก็ถามว่าการบวชนี่อะไรเป็นสิ่งสูงสุดหรือประโยชน์สูงสุดของการบวช ปริพาชกก็กล่าวว่านางผู้เจริญ บุคคลกระทำบริกรรมในกสิณ10แล้วทำฌานให้เกิดขึ้น เรียนวาทะ หรือว่าคำพูด 1,000 บ้าง อันนี้เป็นประโยชน์สูงสุดของบรรพชาของพวกเรา นะ คือท่านผู้ฟังต้องทำความเข้าใจว่าอันนี้ยังไม่ใช่พระในพระพุทธศาสนานะ คือเป็นนักบวชทั่วๆไป ธิดาเศรษฐีก็เลย บอกว่าดิฉันคงจะไม่สามารถทำฌานให้ได้ แต่เรื่องของการเรียนนี่เรียน 1,000 วาทะนี่น่าจะทำได้ ต่อมาปริพาชกก็ให้นางเรียนวาทะ 1,000 คือเป็นนักพูดนั่นเอง <laughs> เป็นนักพูดนักแก้ปัญหา เรียน มีความรู้ขึ้นมา เรียกว่าศิลปะที่ควรเรียน จากนั้นเมื่อจบแล้วนี่นางก็ ท่องเที่ยวไป ในที่ต่างๆทั่วชมพูทวีปหรือทั่วประเทศอินเดีย แล้วก็ ไปดูว่าใครมีปัญญา ก็ มาโต้วาทะกัน มาถามตอบปัญหาปุจฉาวิสัชนากัน แล้วก็มีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งคือนางจะถือกิ่งไม้หว้าไปด้วย เนี่ย ไปที่ไหนก็ไปปักกิ่งไม้หว้าเอาไว้ ว่า ใครที่สามารถโต้วาทะได้ก็มานะ เนี่ยแล้วก็ไปเดินทางไป คนทั่วไปได้ยินชื่อเสียงเรียงนามว่านางมีความฉลาดมาก พอรู้ว่านางมาเนี่ยก็พยายามหลบเลี่ยง หลบลี้หนีหน้า ไม่อยากเจอเพราะว่า <laughs> ถ้าเมื่อก่อนในหมู่บ้านนี้ ในถิ่นนี้นี่ เราเป็นคนมีปัญญาเป็นที่นับหน้าถือตา แต่ถ้าเกิดว่าโต้วาทะกับนางแล้วแพ้นี่ จะเสียชื่อ จะทำให้เสียลาภสักการะบ้างอะไรบ้างคน ไม่เคารพนับถือเสียบ้างก็เลยหลบหลีกหนีไป เนี่ย นางก็ได้ใจนะ ไปเดินไปเรื่อยแล้วก็ท้าไปเรื่อย นะ ต่อมาเนี่ยเดินไปถึงกรุงสาวัตถี นะ แล้วก็ไปปักไม้หว้าไว้อีก คล้ายๆกับปักไว้ที่กองทรายนะ ในขณะนั้นเนี่ย พระสารีบุตรท่านก็ออกบิณฑบาต แล้วกระทำภัตกิจ เห็นเด็กๆยืนมุงดูไม้หว้าที่ปักเอาไว้ ก็ถามเด็กว่านี่อะไร ไม้อะไรใครมาปักไว้ พวกเด็กก็บอกว่าเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ เป็นนักบวช บอกว่าใครแน่จริงเนี่ย ต้องการโต้วาทะกับนางนี่ให้หักกิ่งไม้หว้านี้ นะ พระสารีบุตรก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นพวกเธอจงเหยียบ ทำลายกิ่งไม้หว้านี้ เด็กก็บอกว่าโอ้ผมไม่กล้าผมกลัวเพราะพวกเรานี่คงจะไม่มีความสามารถไปโต้วาทะหรือไป ถามปัญหาตอบปัญหากับ นักบวชคนนั้นได้ พระสารีบุตรก็พูดประมาณว่าไม่ต้องกลัวเรารับผิดชอบเอง เราจะกล่าวปัญหากับ นางปริพาชิกานั่นเองพวกเจ้าจงเหยียบ แล้วเด็กเหล่านั้นก็ เหยียบหักกิ่งไม้หว้า ดีใจ <laughs> ดีใจที่ไปท้าทายได้สำเร็จก็เลยโห่ร้อง โปรยฝุ่นธุลีเล่นกัน เล่นฝุ่นกัน พอนางปริพาชิกามาเห็นเด็กไป มุงล้อมกิ่งไม้หว้าที่ตนปักเอาไว้ก็เกิดความไม่พอใจ ดุด่าว่ากล่าวเด็กเหล่านั้นว่าเฮ้ยอะไรพวกเด็กพวกนี้นี่ มาเล่นอะไรตรงนี้ไป นี่ไม่ใช่ธุระของพวกเธอ เด็กก็บอกว่า พวกผมไม่ได้ หักเองครับ กิ่งไม้นี่พระนุ่นท่านใช้ให้เรามาเหยียบมาหัก นางปริพาชิกาก็ถามว่าพระไหน <laughs> เด็กก็ชี้ไปที่พระสารีบุตร พระสารีบุตรท่านก็เดินมาบอกว่าเราเองน้องหญิง นางปริพาชิกาจึงบอกว่าอ้าว ท่านใช้เด็กหักกิ่งไม้ว่าแสดงว่าท่านต้องการ ท้าถามตอบปัญหากับดิฉันหรือ พระสารีบุตรว่าใช่เราพร้อมที่จะตอบปัญหากับเธอ ให้เธอถามมาได้ นะ แล้วในเวลาบ่าย นางปริพาชิกาก็ ไปที่สำนักของพระสารีบุตร แล้วก็นั่งมีผู้คนติดตามไปฟังด้วย เพราะทราบ กิตติศัพท์ของนางว่าฉลาดไม่มีใครเคยเอาชนะได้ อยากดูว่า พระภิกษุรูปนี้เนี่ย คือพระสารีบุตรนี่จะเสียหน้าหรือไม่หรือว่าตอบคำถามได้หรือไม่ นะว่าแล้วนางก็ถามคำถาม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  ถามจน หมดความรู้ที่เรียนมา <laughs> ถามจนหมดพุงเนี่ยพระสารีบุตรตอบได้หมดเลย <laughs> แก้ปัญหาได้หมดเลย แล้วพระสารีบุตรท่านก็ถามว่าปัญหาของเธอมีเท่านี้หรือยังมีอีกไหม นางปริพาชิกาก็บอกหมดแล้วเท่านี้ พระสารีบุตรก็บอกว่าถ้างั้น เธอก็ฟัง ปัญหาของเราบ้าง นะ นาง ปริพาชิกาก็บอกว่าเอาถามได้ พระสารีบุตรถามว่าอะไรชื่อว่าหนึ่ง นางปริพาชิกานี่มึนงงทุกตอบไม่ถูก อะไรชื่อว่าหนึ่ง ทีนี้ ที่จริงปัญหานี่อะไรชื่อว่าหนึ่งท่านผู้ฟังเดี๋ยวขอเฉลยก่อนแล้วกัน เผื่อเวลาไม่พอ <laughs> ที่ชื่อว่าหนึ่งก็คือพุทธมนต์หรือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองธรรมะนั่นเองเป็นหนึ่ง ธรรมะนี่เป็นหนึ่งในโลกเป็นสัจธรรมความจริง แต่ว่านางปริพาชิกาตอบไม่ได้ก็บอกไม่รู้ พระสารีบุตรบอกว่าอยากรู้ไหมนางบอกว่าอยากรู้ พระสารีบุตรก็บอกถ้าอยากรู้นี่ต้องบวช นางก็เลยไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเลยเพราะมีบุญเก่าด้วย ก็เลยไปบวชที่สำนักภิกษุณี พอบวชแล้วได้ชื่อว่าคุณตนเคสี จากนั้นนางก็ ตั้งใจประพฤติวัดปฏิบัติธรรมบรรลุปฏิสัมภิทา โดยระยะเวลาสั้นๆ 2-3 วันก็บรรลุธรรมแล้ว นี่คือ เรื่องราว จริงๆแล้วประวัตินี้ค่อนข้างยาวนะ <laughs> ตั้งแต่เป็นธิดาของเศรษฐีมาพบกับโจรบ้าง หลงรักโจรแล้วก็โจร ทำให้เกิดความทุกข์ ตรอมตรมใจ ตัดสินใจทิ้งบ้านทิ้งเรือนทิ้งพ่อทิ้งแม่ แสวงหา สัจธรรมหรือว่าออกบวช ที่สุดก็ พบพระสารีบุตรได้บรรลุ อรหัตผลในเวลาต่อมา นี่คือเรื่องราว ของชีวิตคนเรา เวลาของรายการหมดแล้ว ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ขอท่านหลายมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติทุกประการ คิดหวังสิ่งใดโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นๆ จงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่พรุ่งนี้ เจริญพร ชีวิตคืออะไรกัน ฉันคิดว่า เป็นความบ้าของธรรมชาติประหลาดขัน ปรุงแต่งธาตุแห่งกายใจไหลเป็นควัน เป็นธาตุความอร่อยชั้น สัญชาตญาณ ชีวิตมีทำไมกัน ฉันเห็นว่า เพื่อความบ้าถึงที่สุดสิ้นสังสาร สงบกายใจเย็น